สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่กันที่โครงการศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม
อันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ตำบลเขาชะงุ้ม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ
ที่ดินเขียวขจีแปลงนี้ เชื่อไหมคะว่าเคยเสื่อมโทรมมาก่อน แต่ด้วยพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเรา ที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มนี้จึงกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ศูนย์ศึกษาฟื้นฟูดินเขาชะงุ้ม
แต่ก่อนที่ดินแห่งนี้เคยเป็นอย่างไรมาก่อนเหรอคะ แล้วทำไมถึงได้กลายมาเป็นโครงการเขาชะงุ้มได้คะ
แต่เดิมนะครับทำเป็นฟาร์มปศุสัตว์และปลูกพืชไร่ครับ มีการใช้ดินอย่างผิดวิธีทำให้หน้าดินเสียหาย ดินขาดความอุดมสมบูรณ์เกิดความแห้งแล้ง หรือผลผลิตลดลงครับ เมื่อในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับได้เสด็จมาทอดพระเนตร จึงได้พระราชทานพระราชดำริให้ปรับปรุงพื้นที่ดินเสื่อมโทรมแห่งนี้ให้กลับมามีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้นทำการเกษตรได้อีกครั้งนะครับ รวมทั้งยังทรงแนะนำให้ปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำครับ
ที่มาเที่ยวที่นี่อยากเรียนรู้ศาสตร์ของพระราชา มีอะไรที่น่าเรียนรู้และศึกษาจากที่นี่ได้บ้างคะ
อย่างแรกเลยนะครับ ปัญหาหลักของที่นี่คือสภาพดินที่เสื่อมโทรมครับ และก็ยังมีปัญหาการชะล้างพังทลายของดิน รวมไปถึงป่าไม้ถูกทำลายครับ เมื่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงทราบ ก็เสด็จพระราชดำเนินมาที่แห่งนี้ เพื่อที่จะทอดพระเนตรสภาพพื้นที่ และก็มีพระราชดำริครั้งแรกเลยก็คือ ให้เราศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมให้กลับมาทำการเกษตรได้อีกครั้งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรเหรอครับ
อ๋อพี่ชื่อธัญการเซ้งเครือค่ะ เป็นนักวิชาการเกษตรปฏิบัติการอยู่ศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริค่ะ
อ่าไม่ทราบว่าที่นี่แบบทำไมเขาถึงให้เลี้ยงไส้เดือนดินมีเหตุผลเพราะอะไรหรือไม่ครับ
ที่เรามาอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นฐานเรียนรู้เรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนดินค่ะ ที่เราส่งเสริมให้มีการเลี้ยงไส้เดือนดิน เพราะว่าตัวไส้เดือนเนี่ยจะสามารถกำจัดขยะอินทรีย์ได้ทุกชนิด แล้วมันก็ตอบโจทย์กับเกษตรกรที่เขาเอ่อทำอินทรีย์ เนื่องจากว่าการทำเกษตรอินทรีย์ค่ะ เราต้องห้ามมีเหมือนปัจจัยภายนอกเข้ามาในฟาร์มของเรา ถ้าเราไม่ได้หมักอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นหนึ่งทางเลือกของการทำปุ๋ยหมักคุณภาพดี ก็คือเราสามารถใช้เศษใบไม้ กิ่งไม้ ขี้วัวอะไรเงี้ยค่ะ เอามาทำเป็นอาหารของตัวไส้เดือน แล้วก็ให้เขากินผลิตมูลที่มีคุณภาพดีได้ค่ะ แล้วตัวอย่างที่เรามีให้ดูในฐานเรียนรู้นี้นะคะ ก็จะมีสายพันธุ์ไส้เดือนประมาณ สี่ห้า สายพันธุ์ แต่ที่เราโปรโมทหรือว่าส่งเสริมให้กับเกษตรกรนะคะ เดี๋ยวเชิญทางนี้ค่ะ อันนี้จะชื่อว่าสายพันธุ์ African Nightcrawler นะคะ
ครับ
จะเป็นสายพันธุ์ที่ตัวใหญ่กินเก่ง เดี๋ยวพี่จะเป็นคนจับให้ดูนะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะ ก็จะขยายพันธุ์ได้เร็ว อันนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาของตัวไส้เดือนที่ชื่อสายพันธุ์นี้นะคะ นี่ก็เพิ่งจะลดน้ำให้ความชื้นไป การเลี้ยงไส้เดือนค่ะ เราต้องมีการให้ความชื้นด้วย เพราะว่าจำลองกับสภาพธรรมชาติที่เขาอยู่นะคะ อันนี้ก็คือเพิ่งจะให้น้ำไปก็จะเห็นว่ามีความชื้นเยอะนิดนึงค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของตัวไส้เดือนสายพันธุ์นี้ค่ะอันนี้จะเป็นลูกเขาค่ะ
อืม ครับ
ตัวเล็กๆ อันนี้จะเป็นไส้เดือนสายพันธุ์ที่กินเก่งนะคะ แล้วก็ตัวใหญ่เลี้ยงง่าย เราก็จะโปรโมทให้เกษตรกรนำไปเลี้ยง และที่นี่เราก็แจกจ่ายพันธุ์ด้วยนะคะ ไม่ได้แนะนำให้เลี้ยงอย่างเดียว อันนี้ค่ะจะเป็นหน้าตาของตัวไส้เดือนสายพันธุ์นี้ อีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไส้เดือนลายเสือนะคะ ดูสิว่าตรงนี้หน้าตาไส้เดือนเรามีให้ดูไหมนี่ จะเห็นว่าไส้เดือนนะคะ จะหน้าตาต่างจากเมื่อกี้คือตัวจะเล็กกว่า
อืมใช่ครับ
แล้วหางจะเป็นสีเหลืองสังเกตเห็นไหมคะ อันนี้เราก็จะเรียกว่า tiger worm ตัว tiger worm อะค่ะ เขาจะมีข้อเด่นก็คือทนทานต่อความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิหรือความชื้นได้มากกว่า สองพันเนี่ยเราเลี้ยงร่วมกันเพื่อให้เขาช่วยจัดการพวกขยะอินทรีย์หรือว่า waste ที่ที่เราให้เป็นอาหารเขาได้ดีค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างสองสายพันธุ์หลักๆที่เราส่งเสริมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นของการเลี้ยงไส้เดือน ซึ่งปัจจุบันคนเขาก็นิยมค่ะนำมาใช้ในการเป็นทางเลือกที่เป็นปุ๋ยในการใส่ต้นพืชของเรานะคะ แล้วก็มีคนศึกษาไปจนถึงว่าเขาอ่ะมีตัวจุลินทรีย์ที่สามารถป้องกันโรคแมลงได้ แล้วก็ที่ตอบโจทย์มากๆเลยคือเรื่องสิ่งแวดล้อม เราก็จะช่วยในการที่กำจัดขยะได้ลดเรื่องของสิ่งแวดล้อม บางทีถ้าเรามีมูลสัตว์มีเศษอาหารเศษผักผลไม้เงี้ย นอกจากเราจะทำน้ำหมักแล้วเราก็มาให้ไส้เดือนกินได้ เป็นการเลี้ยงไส้เดือนได้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ก็ที่ส่งเสริม แล้วก็มีตัวอย่างของภาชนะให้ดูด้วย อันนี้เป็นวงบ่อนะคะ ลองลองสังเกตดูฝั่งนู้นค่ะ เป็นการเลี้ยงในพื้น ที่พื้นนี่คือง่ายๆเลย กั้นคอกแล้วก็เลี้ยงไส้เดือนในนี้ค่ะนอกจากนั้นก็ยังเลี้ยงในกระมัง อันนี้ก็จะมีข้อดีคือยกย้ายง่าย ทำชั้นขึ้นมานิดนึง แล้วก็เลี้ยงในลิ้นชักแบบคอนโดนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาของตัวไส้เดือนที่มีในคอนโดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่จะเห็นขี้ไส้เดือนชัดมากเลย จะเป็นเม็ดๆอย่างนี้
อ๋อครับ
ค่ะ พอเราคุยก็จะมีตัวนี่เต็มเลยนะคะ แบบนี้ ไส้เดือนก็จะออกลูกเป็นไข่ เราก็จะสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้รวดเร็ว ในหนึ่งเดือนเนี่ยเราก็สามารถเก็บผลผลิตได้หนึ่งครั้ง อันนี้ก็เป็น เราจะขออนุญาตหลบนิดนึง เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้เป็นหน้าตาของอาหารที่เราใช้เลี้ยงไส้เดือนที่นี่ เราส่งเสริมให้คนใช้ขี้วัวเป็นอาหารหลักในการเลี้ยง เนื่องจากว่าหาง่ายมีทุกที่ แต่จริงๆโจทย์ก็คือสามารถกินขยะอินทรีย์ได้ทุกชนิด แต่เราต้องทำให้เหมาะสมก่อน อย่างขี้วัวแห้งเนี้ยไส้เดือนมันกัดไม่ได้นะคะ มันไม่มีฟันกัด เราต้องมาทำให้มันอ่อนนุ่มก่อน ก็คือเราก็หมักไว้ก่อนสักระยะหนึ่ง แล้วเราค่อยให้ไส้เดือนกินนะคะ พอไส้เดือนกินไปแล้วเขาก็จะให้เป็นมูลหน้าตาแบบนี้ ก็คือจะเป็นแบบว่า texture นุ่มๆมือนิดนึง อันนี้ค่ะเราสามารถเอาไปใส่ต้น พืชเราได้เลย แล้วในระหว่างที่เลี้ยงเราจะได้ by-product เป็นน้ำหมักด้วย ก็คือหน้าตาน้ำหมักของไส้เดือนนะคะ จะเข้มๆแบบนี้ ก็คือในระหว่างเลี้ยงเรามีการให้ความชื้น พอความชื้นที่เราให้เหลือทิ้ง เราก็จะได้เป็นน้ำหมักชีวภาพด้วย น้ำหมักก็เป็นประโยชน์กับพืชค่ะ เอาไปรดราดต้นพืช เป็นธาตุอาหารให้กับพืชได้ เป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ให้กับดินด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของวิธีการทำน้ำหมักหลายๆชนิดนะคะ แล้วก็สมบัติทางชีวภาพบางอย่างของน้ำหมักชีวภาพค่ะ แล้วก็ตัวอย่างที่เราไปใช้ในแปลง ก็ประมาณนี้มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีครับพี่รู้สึกว่าให้ความรู้แน่นแน่นเอียดมากเลยครับยังไงพวกเราก็ขอขอบคุณคุณพี่มากนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับพวกเราครับขอบคุณครับ
ยินดี ถ้ายังไงก็เชิญมาเที่ยวชมที่ศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มได้นะคะ เราก็เปิดบริการทุกวันค่ะสำหรับใครที่อยากขอความรู้เรื่องของการเลี้ยงไส้เดือนก็เชิญได้ที่ตรงนี้ฐานเรียนรู้ของการเลี้ยงไส้เดือนดินนะคะ ชื่อฐานว่าไส้เดือนดินเพื่อนเกษตรอินทรีย์ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ที่นี่ก็คือพิพิธภัณฑ์ดินนะครับ จะให้เราเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับทรัพยากรดิน ให้ศึกษาเกี่ยวกับด้านดินต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพดินทั่วไป สีดินและชั้นดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นดินนะครับ ชั้นแรกนะครับ ชั้น โอ ชั้นดินอินทรีย์ ชั้น เอ นะครับ จะเป็นชั้นดินแร่ธาตุนะครับ ชั้น อี จะเป็นชั้นชาล้าง ชั้น บี จะเป็นชั้นดินล่าง ชั้น ซี จะเป็นชั้นวัตถุต้นกำเนิดดินนะครับ และชั้น อาร์ เป็นชั้นหินพื้นครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของสีดินนะครับ
อันนี้เป็นดินจริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่เห็นนี่คือดินจริงๆทั้งนั้นนะครับ สีดินนะครับ ก็จะบ่งบอกได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของเนื้อดินด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้บอกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเห็นได้ว่าสีดินที่มีสีเข้มกว่าหรือคล้ำกว่าสีจางเนี่ยจะมีความอุดมสมบูรณ์มากกว่านะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นความลึกของดิน ความลึกของดินเนี่ยเราก็จะจัดประเภทไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อบ่งบอกว่าความลึกของดินเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในด้านใดได้บ้างนะครับ อย่างเช่น ดินตื้นนะครับ จะไม่นิยมให้ปลูกไม้ผลนะครับ จะเป็นพืชรากสั้นหรือเป็นป่าธรรมชาติไปครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านสุดท้ายนะครับจะเป็นเกี่ยวกับเนื้อดินนะครับ อย่างสามเหลี่ยมที่เห็นนี้ก็คือเราไว้ใช้ประเมินเนื้อดินนะครับ โดยพื้นฐานแล้วนะครับ ดินหลักๆของเราเนี่ยก็จะแบ่งเป็นแค่สามประเภทได้แก่ ดินร่วน ดินทราย ดินเหนียวครับ แต่สามดินหลักๆนี้ก็จะแบ่งเป็นย่อยๆลงไปอีกนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นสภาพดินของที่นี่นะครับ ดินด้านบนเนี่ยจะเป็นดินที่ว่าเราเริ่มทำโครงการใหม่ๆครับในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ จะเห็นได้ว่าเป็นดินที่ว่าถูกป่าไม้ทำลาย ดินนั้นมีสีแดงๆนะครับ แล้วก็มีหินปนอยู่เยอะมากเลยนะครับ ปัญหาหลักของที่นี่นะครับก็คือดินนั้นมีความตื้นครับ เมื่อเราทำกิจกรรมแล้วปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างดังภาพนี้นะครับ อยากให้ลองดูว่าภาพนี้กับภาพนี้นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรครับ
ภาพนี้นะคะ ดินดูมีสีเข้มขึ้น แล้วก็ป่าไม้ดูอุดมสมบูรณ์ขึ้นค่ะ
ใช่ครับ อย่างที่บอกครับว่าถ้าดินมีสีเข้มหรือสีคล้ำเนี่ยจะเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับ เมื่อมีความอุดมสมบูรณ์แล้วป่าไม้ต้นไม้ก็จะขึ้นตามมานะ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า มีวิธีการแก้ปัญหาดินเสื่อมโทรมอย่างไรบ้างคะ
พระองค์นะคะทรงมีแนวพระราชดำริให้เราใช้หญ้าแฝกค่ะ ในการช่วยการป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน ก่อนที่เราจะมีหญ้าแฝกเนี่ยเราก็จะทำการ ทำคันดินค่ะ หรือว่าการสร้างระบบอนุรักษ์ดินและน้ำพระองค์ทรงมีแนวพระราชดำริให้เราปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกค่ะ
คือการปล่อยป่าทิ้งไว้ไม่ไปยุ่งกับป่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พื้นที่แห่งนี้จะเป็นการศึกษาเรื่องราวของการปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกด้วยค่ะ พระองค์ทรงกล่าวว่าถ้าเราไม่ไปรังแกป่า ปล่อยป่าทิ้งไว้ สามสิบถึงสี่สิบ ปี ป่าก็จะฟื้นฟูด้วยตัวเองได้ค่ะ แต่ถ้าเราดูแลรักษาป่าอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ ในอนาคตนะคะ จะเปลี่ยนป่านะคะ จะเปลี่ยนแปลงทั้งหมดได้ใน สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าค่ะ ซึ่งจะตรงตามพระราชดำริที่พระองค์ท่านได้บอกพวกเราไว้ค่ะ
โห สุดยอดจริงๆค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพป่าในพื้นที่โครงการเขาชะงุ้มค่ะ อันนี้จะเป็นสภาพป่าก่อนการฟื้นฟูและเปลี่ยนแปลงค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ จนถึงปัจจุบันค่ะทำให้ป่านะคะ อุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นค่ะ การทำสารคดีเรื่อง ศูนย์ศึกษาฟื้นฟูดินเขาชะงุ้มทำให้เราได้รู้ว่า สิ่งที่ผุพังถูกทำลายไปแล้ว ก็มีโอกาสถูกสร้างขึ้นมาใหม่ได้ตราบใดที่เราไม่ท้อถอย ดูอย่างดินพวกนี้สิคะ จากที่เคยเสื่อมโทรมก็กลับมาดีขึ้น เป็นพระมหากรุณาธิคุณจริงๆค่ะ ที่ไม่ใช่แค่สอนให้วิชาความรู้ แต่สอนให้เรารู้จักการพัฒนาตัวเอง ให้มีอยู่มีกินตลอดไป เป็นยังไงกันบ้างคะกับสารคดีเรื่องศูนย์ศึกษาฟื้นฟูดินเขาชะงุ้ม และนี่นะคะ โครงการศูนย์ศึกษาฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ของเราได้ทรงพระราชดำริไว้ค่ะ
และด้านหลังของเรานะคะ คือต้นประดู่ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงมาปลูกไว้เมื่อ พศ สองพั พันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ
ก็อยากเชิญชวนทุกๆคนนะครับ มาเที่ยวที่โครงการพระราชดำริเขาชะงุ้มนะครับ นอกจากบรรยากาศที่นี่ยังดีแล้วนะครับ เรายังได้ความรู้ต่างๆ มากมายเลยนะครับ ก็อยากจะขอเชิญเชิญมากันเยอะๆนะครับ วันนี้พวกเราทั้งสามคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ